วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชพิธีจารึกสุพรรณบัตร และหิรัญบัตร สมเด็จพระราชาคณะจำนวนสองรูป และพระราชาคณะ เจ้าคณะรองจำนวนสี่รูปที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดร ในสมณศักดิ์พระสงฆ์ที่ดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะยิ่งการแก่พระศาสนาให้สูงขึ้นดังนี้ พระพรหมจริยาจารย์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ มีราชทินนามตามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์ สุวิธานศาสนกิจโกศล วิมลศิลาจารย์นิวิต วิจิตรธรรมประสาทกร สุนทรทักษิณคณะมหานายก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ มหาคณิสรบวรสังฆราม คามวาสี อรัญวาสี สถิต ณ วัด กระพังสุรินทร์ พระอารามหลวง จังหวัดตรัง มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สิบรูป พระพรหมวิสุทธาจารย์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ มีราชทินนามตามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระพุทธพจนวชิรมุนี ศรีสวณพิธานวรางกูล วิบูลย์ศรีและสมาจารย์โสภณ โกศลวรกิจจานุกิจ วิจิตรธรรมกถาสาธก ตรีปิฎกคุณาภรณ์ ธรรมยุทธกิตตคณิสสร บวรสังฆราม คามวาสี อรัญวาสี สถิต ณ วัดเครือวันวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมไว้สิบรูป พระธรรมกิติมุนีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามจารึกในหิรัญบัตรว่า พระพรหมวชิรจริยาจารย์ ไพศาลวรกิจการี ศรีพิพัฒน์โกศล โสภณธรรมดิลก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสีสถิต ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร พระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระธรรมวรนายก ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในไว้หิรัญบัตรว่า พระพรหมวชิรนายก สาธกธรรมวิจิตร วิสิตศีลาจารวัตร พิพัฒนกิจดิลก ตรีปิฎกคุณาภรณ์ มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสีสถิต ณ วัด พระนารายณ์มหาราชวรวิหาร พระอารามหลวงจังหวัดนครราชสีมา มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ แปด รูป พระธรรมวราลังการ ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิราลังการ ปูชนียฐานประยุทธ์ วิสุทธิภาวนาโกศล วิมลศิลาสมาจารย์มุนี ตรีปิฎกคุณาภรณ์ ยติคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสีสถิต ณ วัดเพชรวราราม พระอารามหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป